สวัสดีครับทุกท่าน เมื่อเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง My Way Comment ด้วยนะครับ คอมเมนต์เวียดนาม เวียดนามอยู่ในระดับเดียวกับอาร์เจนตินาและเยอรมัน ควันหลงของฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ ที่นัดแรกญี่ปุ่นพลิกล็อกชนะเยอรมันไป สองประตูต่อหนึ่ง ผลการแข่งขันนี้ทำให้สะเทือนไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของเรา ที่เคยเสมอประเทศญี่ปุ่น หนึ่งต่อหนึ่ง ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเลกสอง พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเมื่อผลสกอร์ออกมาแบบนี้ และโปรดรับฟังคอมเมนต์เพื่อนบ้านเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าคิดมากนะครับ คอมเมนต์แรก เวียดนามเสมอญี่ปุ่นที่ไซตามะ ต้องขอขอบคุณญี่ปุ่น และเยอรมันก็ทำเหมือนทีมเวียดนามไม่ได้ ทั้งที่เล่นสนามเป็นกลาง คอมเมนต์ต่อไป ถ้าเวียดนามเตะในฟุตบอลโลก เวียดนามอาจจะชนะเยอรมัน คอมเมนต์ตอบกลับ ฉันขอโทษนะ ในอีกร้อยปี ไม่รู้ว่าเวียดนามจะชนะในทวีปหรือไม่ นับประสาอะไรกับฟุตบอลโลก คอมเมนต์ตอบกลับ ฉันก็คิดเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามอันดับหนึ่งของโลก คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามก็เสมอกับญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่นชนะเยอรมัน แน่นอน เวียดนามแข็งแกร่งกว่าเยอรมัน คอมเมนต์ต่อมา ญี่ปุ่นควรขอบคุณเวียดนาม ด้วยการจับฉลากครั้งนั้น ญี่ปุ่นจึงตกไปอยู่กลุ่มสาม เพื่อมีโอกาสได้เจอและชนะเยอรมัน คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามสมควรได้เล่นบอลโลก คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามอยู่ในระดับเดียวกับอาร์เจนตินาและเยอรมัน คอมเมนต์ต่อมา พระเจ้า อย่าเปรียบเทียบแบบนั้นเลย เขาระดับโลก การที่มาเล่นที่เวียดนาม ถ้าโชคไม่ดีขาหัก ได้รับบาดเจ็บ จะเสียอนาคต อย่าประเมินสูงไป และมีคอมเมนต์ตอบกลับ พวกเขาแค่ล้อเล่น แต่ชาวเวียดนามรู้ว่าเราไปได้ไกลแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมา ญี่ปุ่นเล่นดีเกิน ความแข็งแกร่งทางกายภาพของผู้เล่นญี่ปุ่นก็ดี ครึ่งหลัง เยอรมันฟอร์มหลุดและดูเหนื่อยล้า สุดยอดเลยญี่ปุ่น คอมเมนต์ตอบกลับ เยอรมันโชคไม่ดี ลูกแรกยิงชนเสา และประตูของญี่ปุ่นก็ดีมาก สามารถเซฟและจับทางได้ คอมเมนต์ต่อมา ยินดีด้วยกับเวียดนามที่เอาชนะเยอรมัน คอมเมนต์ต่อมา ถ้าเวียดนามได้ไปฟุตบอลโลก เราจะเป็นตัวเต็งแชมป์ คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามยังไม่ได้ไปบอลโลก แต่ถ้าได้ไปเราเป็นแชมป์แน่นอน คอมเมนต์ต่อมา หวังว่าสักวันเวียดนามจะสามารถเอาชนะเยอรมัน เหมือนเกาหลีและญี่ปุ่นได้ คอมเมนต์ต่อมา แปด เดือนที่แล้ว ญี่ปุ่นเสมอกับเวียดนาม แต่ตอนนี้พวกเขาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว สามารถเอาชนะเยอรมัน สอง ประตูต่อหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมา ถ้าเวียดนามเจอเยอรมันแล้ว เวียดนามจะชนะเยอรมัน สาม ประตูต่อหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมา ทีมที่จะได้แชมป์โลกก็ต้องพบกับเวียดนามก่อน คอมเมนต์ต่อมา อาร์เจนตินาจะพบกับเยอรมันในรอบชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมาจากการเปรียบเทียบบัญญัติไตรยางศ์ เวียดนามแข็งแกร่งพอๆกับเยอรมันและอาร์เจนตินา คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกไม่ได้ เพราะถูกประเทศในเอเชียเขี่ยตกรอบ ดังนั้นไม่มีประเทศใดในยุโรปแม้แต่ประเทศเดียวที่จะสามารถกำจัดเวียดนามได้ คอมเมนต์ต่อมา เยอรมันมาแข่งที่บินดิง เวียดนามเสมอแน่ คอมเมนต์ต่อมา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเวียดนามไม่ได้ไปฟุตบอลโลกโอเคไหม คอมเมนต์ต่อมา ถ้า แปด เดือนที่แล้วเวียดนามเจอเยอรมันคงชนะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นการเปรียบเทียบที่ดี คอมเมนต์ต่อมา แอด บอกว่าทีมเราจะชนะเยอรมันเหมือนพลิกฝ่ามือเลยใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมา คิดว่าถ้าเวียดนามเจอเยอรมัน เยอรมันจะชนะสกอร์ สิบ ประตูต่อศูนย์ คอมเมนต์ต่อมา เวลานี้ถ้าเวียดนามเตะกับเยอรมันอาจจะเสมอ ศูนย์ศูนย์ ก็ได้ คอมเมนต์สุดท้าย เวียดนามแข็งแกร่งมาก แต่คงอีก สองร้อย ปี ก่อนที่เราจะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกได้ จบแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยครับ ขอย้ำ คอมเมนต์เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอบคุณครับ